ก็ต้องขอสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน วัดป่าไปในวัดเกิดเมิน ได้ปาท่านผู้ชมมาบริเวณสวนข้างๆบ้านของลุงวัด เพื่อมาดู ผึ้งมิ้น กำลังจะเสาะหาตี ทำรัง ว่าเสาะหาตีอาศัย ตีทำรังแล้วก็หาน้ำหวาน ลุงวัดหันผึ้งมิ้น อพยพมาผ่านบ้านลุงวัดมา ลุงวัดก็เลยตวยมาดู ภายในสวนปาล์มข้างๆบ้านของลุงวัด ตอนนี้ก็หัน ตั๋วของผึ้งมิ้นละ แต่ก็ตวยมาไก๋อยู่เหมือนกั๋น เดี๋ยวเราจะลองไปดูกั๋นว่า ผึ้งมิ้นจะไปอาศัยอยู่ตี้ไหนแต๊ จะแป๋งฮาง ตี้ไหนแต๊ ก็ขอเจิญท่านผู้ชมไปติดต๋าม ดูผึ้งมิ้นกับลุงวัดพร้อมๆกั๋น ลักษณะเป๋นหมู่ใหญ่เหมือนกั๋น นี่ว่าจะลองตวยไปดู ว่าผึ้งมิ้นจะอยู่ แป๋งฮางบริเวณใด ตี้จะเหมาะสมกับก๋านอยู่ของ ผึ้งมิ้น เราจะลองตวยไปดูก่อน ก็ตวย ผึ้งมิ้นมาจัดเมิน ว่าก็หันอยู่จุดนึ่งตี้ว่าผึ้งมิ้นลงมา เกาะอยู่ก็คือ ผึ้งงาน ผึ้งมิ้นได้มา ปอใจ๋กับกอนไม้ม่วง ก็บ่สูงจากปื้นดินสักเต้าใด จะหันว่าเริ่ม มาเกาะกั๋นละ เฮาก็ลองดูก่อนว่า จะมาอยู่อาศัยแต๊ก่อ ว่าจะมาพักบ่ดาย ผมว่าคิดว่าจุดนี้ก็คงเป๋น ตี้ปอใจ๋ของผึ้งมิ้น ไปหันว่าแม่ผึ้งมิ้นทยอยลงมา เกาะ บริเวณกิ่งมะม่วง หันว่าแม่ผึ้งมิ้นข้างบน เริ่มลงมากั๋นละ นักขนาด อันนี้คือ แม่ของผึ้งมิ้นทั้งหมด เขี่ยก่อยทยอยลงมา นี่ก็รวมทั้งนางพญา แล้วก็ ผึ้งมิ้นงาน เริ่มทยอยลงมาแล้ว ก็เนื่องจากต้นมะม่วง มีร่มเงา ของต้นปาล์มอยู่ของ ผึ้งมิ้นก็เลยพอใจ ทำเลที่ว่าจะสร้างห้างเลย เกาะแปลงห้าง เริ่มเคาะเป็นรูปร่างห้างละ ก็อย่าปล่อยมันทิ้งไว้ เพื่อ ผสมเกสรลำไยมะม่วงแล้วก็หาน้ำหวานต่อไป แล้วเราจะมาดูกันครับว่า ผึ้งมิ้น จะอยู่แต่หรือว่าบ่แต่ มุมนี้ก็หันว่า มิ้นทยอยมาเกาะ สร้างแปลงหางละ ก็เมินๆเขาจะหันกันสักเดือนหนึ่งว่า ผึ้งมิ้นอพยพ มาหาทำเลตีแปลงห้างหรือว่าสร้างรัง ในการ สร้างตัวอ่อนแล้วก็หาน้ำหวาน ในการเลี้ยงดูตัวอ่อน แม่ของผึ้งมิ้นก็นักอยู่ ลงมาหมดเนี่ย ก็ต้องขอโทษเป็นอย่างมากเพราะว่าถ่ายย้อนแสงไปหน่อยนึกว่าถ่ายย้อนแสง ขึ้นไป ไปว่าผึ้งมิ้นหลังนี้ก็อยู่ บริเวณนี้ อาศัยต้นมะม่วงในการทำรัง แล้วก็มีฮ่มเงาของต้นปาล์มข้างๆ บ้านของลุงวัตร ในการทำฮาง ลุงวัตรก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจะนักจะหลาย ตี้ติดตามรับชมช่องของลุงวัตรเกิดเมิน ยังไงเหียก็ดีก็ขอหื้อจ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับลุงวัตรตวย ลุงวัตรก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจัดหนักครับ